สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมคนอินดี้ 2021 นะครับ ก็อย่างที่เราตามมันไป 2 EP แล้วครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะครับ วัดไผ่โรงวัวเหมือนเดิมครับ ซึ่ง EP นี้เราก็จะ พาทุกท่านนั้นนะครับ ไปขึ้นสวรรค์นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเราพาทุกท่านไป เมืองนรกมานะครับ ไปชม เหมือนเป็นพื้นที่จำลองนะครับ เมืองนรกนะครับ นี่ครับ แดนสวรรค์นะครับ เราก็ จะพาเพื่อนๆไปครับ แดนนี้ครับคือแดนสวรรค์ก็จะ รู้สึกเย็นสบายนะครับ รู้สึกโล่งใจไปแล้ว ก็จะมีแต่ ความสุขนะครับ ซึ่งคนทำดีก็จะได้ ขึ้นสวรรค์นะครับ อยู่ในศีลในธรรม ไม่ทำผิดนะครับ สถานที่นี้คือ พุทธคยานะครับ ที่ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานครับ เหตุจำลองของ ทางวัดนะครับ ก็ สถานีข้างในนี้ก็ จำลองมาคล้ายๆกับทางที่ ประเทศอินเดียนั้นมีนะครับนี่ครับ เข้ามาข้างในนั้นก็ ค่อนข้างจะเย็นมากเลยนะครับ อาจจะเป็นจากนี่แหละครับ พุทธานุภาพของท่านนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือเหตุ การจำลองนะครับ ซึ่งบางภาพนั้นก็ อาจจะ มี เหมือนว่าชำรุดไปบ้างนะครับ ซึ่งอย่างไรเดียว ทางวัดเขาก็จะมาบูรณะกันอีกทีนะครับ ซึ่งเราก็ มีหน้าที่เที่ยวเราก็ เที่ยวชมไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าทางวัดเขาบูรณะเสร็จสวยงามใหม่เราก็ จะมาเที่ยวกันใหม่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ประสูตินะครับ นี่ครับ อย่างที่เราเคยอ่านหรือเคยเห็นใน ซีรีส์ในหนังหรือในหนังสือที่เราอ่านกันนะครับ ก็ แรกเกิดนั้นพระพุทธเจ้าของเรานั้นก็จะเดินได้7 ก้าวนะครับนี่ครับ นี่เราก็มาเก็บ บรรยากาศรอบข้างกันไปนะครับ พุทธคยานะครับ ก็ เป็นพื้นที่จำลองที่ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น ได้จำลองมาให้กับ คล้ายๆกับทาง ประเทศอินเดียนะครับนี่ครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ หาก ภาพไม่สวย ไปนิดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะ ทางวัดก็จะบูรณะนะครับนี่ครับ ซึ่ง
จริงจริง
เป็นภาพเหตุการณ์จำลองของ พระพุทธเจ้าครั้งเมื่อ ท่านยังทรงมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น พระนะครับให้เรามากราบไหว้ขอพรกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น คำขอพระขอขมา พระรัตนตรัยนะครับ ท่องนะโม3จบนะครับ แล้วก็ตามด้วย พระคาถานะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับนี่ครับเราก็ท่องให้ครบ3จบนะครับ แล้วเราก็ ว่าคาถากล่าวตามไปนะครับนี่ครับ เป็นอย่างไรครับเพื่อนๆ รู้สึกเย็นสบายดีไหมครับ นี่ครับ ก็น่าจะเย็นสบายกว่า แดนนรกที่เราไป กันมาครับ นี่ครับมันก็จะมาแดนสวรรค์นะครับ ท้องฟ้าก็ จะสดชื่นแจ่มใสนะครับ ผู้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากสถานการณ์ ของโรคระบาดนะครับ ที่ ระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้ว่า มันคือโรคโควิด 2019 นะครับ อย่างเที่ยวอย่างปลอดภัยก็ ดูแลตัวเองนะครับ ใส่ แมสไว้นะครับ ใส่เจล ล้างมือบ่อยๆนะครับ เพื่อ ตัวเราเองนะครับ ดูแลตัวเราไว้ ตัวเราไม่รักตัวเราแล้วเราจะไปรักใครได้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็มา รับชมกันครับ มาเที่ยว อันนี้ก็ดินแดนสวรรค์นะครับ นี่ครับ เราหลังจากที่ นี่ครับเพื่อนๆ โอเคครับ แล้วก็มาดูคลิปกันไปเลยนะครับ ผมก็จะ ขอหยุดบรรยายเสียงสัก แค่นี้ก่อนนะครับ
เสียเวลาเสียค่ารถมาแล้วหนึ่งวันไม่ได้ขึ้นสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวไม่ได้เข้ามานมัสการกราบไหว้
นี่นะครับเพื่อนๆ
ไม่ได้เข้ามาขอศีลขอพรไม่ได้เข้ามาขอโชคขอลาภ
ก็จะ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ
ขอความสุขความเจริญกันในดินแดนสวรรค์บุญกุศลในดินแดนสวรรค์ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมา
ธรรมดาครับอยู่ในแดน สวรรค์นะครับมันก็จะมี ความสุขร่มเย็นนะครับ ไม่เหมือนกับอยู่ในแดนนรกนะครับ
จะเป็นวัดเป็นวัดให้บุญของเรา
ซึ่งถ้าอยู่ในแดนนรกนั้นก็
ที่เราทำไว้ในดินแดนสวรรค์คุณน้อมการซื้อที่ดินถวายวัดนะจ๊ะ
จะร้อนหน่อยนะครับ เพื่อนๆ เป็นธรรมดาครับ
หาที่ดินถวายวัดนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์เป็นพื้นฐานรองรับอุโบสถโบสถ์เรายอดหลังใหญ่เป็นที่อยู่ที่อาศัย
อยู่ ในนรกนะครับ
ของเราต่อเป็นภายพบหน้ามาในชาติใหม่จะได้มีที่อยู่ที่อาศัยในดินแดนสวรรค์
บรรยากาศดีร่มเย็นดีมากเลยครับเพื่อนๆ อยากให้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ
จะได้เป็นราคาที่ดินในเมืองสวรรค์กัน
มาเที่ยวกันเยอะๆครับ
มากน้อยนิดหน่อยก็บุญของเราจดชื่อนามสกุลสองฝากกันไว้
วัดไผ่โรงวัว สุพรรณบุรีนะครับ
เราทำบุญกันไว้ในดินแดนสวรรค์
นี่ครับเพื่อนๆ เราก็
กระเบื้องเครื่องบนกันแดดกันฝนมุงหลังคาอุโบสถโบสถ์เรายอดหลังใหญ่นี่เราก็ทำบุญกันให้ละ10 บาท
เก็บบรรยากาศกันครับเพราะถ้า เป็นปกติแล้วถ้าไม่มีโรคระบาดอันนี้ก็
มีโอกาสมากันเอานี้แล้วก็เป็นวันดีเป็นนิมิตดีวันแล้วก็มาจดชื่อ
คนจะเยอะมากครับคนจะแน่นมาก ยิ่งเป็นวันหยุดด้วยนะครับ คนก็จะพากันมาเที่ยวนะครับ
ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เรายอดหลังใหญ่กันซื้อที่ดินถวายวัดกันฟังฝากกันไว้
มาพักผ่อนนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกๆหลานๆมาเที่ยวกันนะครับ
ในบัญชีทองของทางวัดในด้านดินแดนสวรรค์บุญกุศลในดินแดนสวรรค์ยิ่งทำยิ่งได้
นี่ครับท้องฟ้านั้น ค่อนข้างจะเป็นใจมากเลยครับวันนี้
ยิ่งให้ยิ่งมาเราทำเราได้ที่ในดินแดนสวรรค์จะเป็นมากเป็นน้อยนี่ก็บุญของเรา
นี่ครับก็แลเงียบ สงบดีครับ
ที่เราทำไว้ในดินแดนสวรรค์ไม่ต้องลังเลใจคุณน้องคุณหลาน คุณพี่ป้าน้าอาคุณน้าคุณนาย ที่ถอดไว้ด้านบน
เพื่อนๆท่านใดถ้าชอบ
เดี๋ยวเราขึ้นชมกันด้วยสามชั้นจ้ะ
เที่ยวแบบนี้แนวนี้ก็
ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นที่สาม
แนะนำได้ครับมาครับมาที่นี่ได้เลยนะครับ
เมื่อขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นที่สามอันนี้ก็จะเป็นชั้นดุสิตมหาปราสาท
วัดไผ่โรงวัวนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
จะมีเทพเทวามากมายที่ได้ขึ้นไปทูลทูลองค์พระโพธิสัตว์เจ้า
เป็นวัดที่ค่อนข้างจะชื่อดัง ที่สุดวัดหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วล่ะครับ
ให้ลงมาสถิตยังมนุษย์โลกแล้วก็เคาะระฆังกันดังๆคนละเก้าครั้ง
ผมดูแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ก็ถ้านึกถึงสุพรรณก็
ชื่อเสียงของคุณน้องคุณหลานจะได้โด่งดังแดนสวรรค์
ถ้าไม่เรื่องขุนช้างขุนแผนก็น่าจะเป็น
ชั้นดุสิตมหาปราสาทเทพเทพาอารักษ์ก็จะได้ลงมาอวยชัยให้พร
วัดนี้แหละครับ วัดไผ่โรงวัวนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี
จะได้เป็นสิริมงคลเป็นเนื้อต้องตัวไปในภายในชั้น
ขออภัยครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เอารองเท้าก็ถอดไปด้านบนจ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นชมกันด้วยสามชั้น
นี่ครับติดปากนะครับเพราะว่า
เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวมีสามชั้นด้วยกัน
ผมเองผมก็เป็นคน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งก็
นานๆเรามาทีเวลาทีชาวนะท่านผู้
อยู่ไม่ไกลกับ สุพรรณสักเท่าไหร่นะครับ
คุณพี่ป้าน้าอาคุณน้าคุณนายหรือว่า
บางครั้งบางทีผมก็ชอบเที่ยวแบบนี้เหมือนกันครับก็เหมือนกับ
คุณน้องคุณหลานจะได้มีโอกาสมาวัดไผ่โรงวัวตั้งจิตมาไกลตั้งใจมาแต่บ้านแล้ว
ที่จังหวัดกาญจนบุรีของผมนั้นก็ มีสถานที่เที่ยวมากมายนะครับ แนะนำเพื่อนๆได้นะครับถ้าเกิด
เขาว่ามาถึงแล้ววัดไผ่โรงวัวเนื้อนาบุญก็จะนำโมพาคณะ
อย่างถ้าท่านอยากจะ มาทางกรุงเทพนะครับท่านก็ผ่าน
มาขึ้นสวรรค์ของ
สุพรรณไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยไปเข้าเมืองกาญครับเข้ามาสุพรรณก็มา
ทางนี้เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวมีสามชั้นด้วยกัน
วัดไผ่โรงวัวก่อนก็ได้ครับ มาทำบุญกันครับนี่ก็คือ
จะมีความสวยสดงดงามมากมายเทพบุตรเทพธิดานางฟ้ามากมาย
นี่นะครับเห็ดจำลองนะครับ พื้นที่ของ ท่านทั้งหลายนะครับ ผู้
ที่ได้ลงมาโปรยข้าวตอกดอกไม้เป่าปี่สีซอฟ้อนรำเป็นสิ่งลงมาภายในท้องฟ้าจำลองนี้เราขึ้นชมกันด้วยสามชั้น
มีบุญนะครับ นี่ครับ มานุ่งขาวห่มขาวกันนะครับ พุทธบริษัทสี่นะครับ
เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวมีสามชั้นด้วยกัน
นี่ครับก็จะเป็นพระ
นานๆเรามาทีเวลาทีชาวนะท่านผู้ใจบุญจะได้มีโอกาสมาวัดไผ่โรงวัวเมื่อมีโอกาสมา
สงฆ์มี พระสงฆ์เดินธุดงค์กันอยู่นะครับ
ดังนี้แล้วก็เป็นวันดีเป็นนิมิตดีวันแล้วก็นำหมู่พาคณะ
พุทธโคดมนะครับ
มาขึ้นสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวเข้ามาขอสิ่งขอพรกันเข้ามาขอโชคขอลาภ
ชักอยากจะอยู่ที่นี่แล้วสิครับไม่อยากจะกลับบ้านแล้วครับ ร่มเย็น เย็นสบายสดชื่นดีจริงๆเลยครับ
ขอความสุขความเจริญกันในดินแดนสวรรค์กลับไปถึงบ้านแล้วจะได้มีโชคมีลาภมีความสุขความเจริญกัน
คลิปนี้ก็ จะนานหน่อยนะครับ เพราะเป็น EP ที่ 3 EP สุดท้ายแล้วนะครับ
นานๆเรามาทีเวลาทีชาวนะ
เราก็จะ
ท่านผู้ใจบุญจะได้มีโอกาสมาวัดไผ่โรงวัวเมื่อมีโอกาสมากันแล้วก็เป็นวันด
มาเที่ยวกันที่วัดนี้นะครับ ซึ่ง ถ้ามีโอกาสมาครั้งหน้านะครับ ผมีก็อาจจะ
เป็นนิมิตดีวันแล้วก็นำหมู่พาคณะมาขึ้นสวรรค์
มาอีกก็ได้นะครับ พอมาแล้วรู้สึกว่า มีความสุขนะครับ
ของวัดไผ่โรงวัวมาโชว์ความสวยสดงดงามของเทพบุตร
ถูกใจนะครับ อาจจะมาบ่อยๆนะครับ นี่ครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะ
เทพธิดานางฟ้าในดินแดนสวรรค์จ้ะ
แล้วก็มาทำบุญทำทานกันนะครับ
น้องหลาน
ให้อาหารปลากันไปอย่างนี้ครับ
เราเดินกันเป็นแถวแถวขึ้นสวรรค์กันนะลูกจ๊ะ
ให้อาหารเต่าครับ ก็มีนะครับเราก็ทำบุญกันไปครับ
เดิน สู่ปลายทางนะจ๊ะมีสามชั้นด้วยกัน
ถือว่าได้บุญด้วยครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คนทำดีอยู่ในศีลในธรรมนะครับ ก็จะได้ขึ้นสวรรค์กันนะครับเพื่อนๆ อย่างไรก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมคนอินดี้ 2021 นะครับ ขอบคุณครับ